ครับสำหรับวันหยุดที่เราได้มีโอกาสไปพักผ่อนกันกับครอบครัวนะครับ ก็เลยอยากลองทำคลิปและพอดีได้ไอเดียในการทำเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ก็วันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ไปสยามพารากอน จุดประสงค์หลักเลยก็คือนู่นนะครับ ลูกชายคนเล็กจะไปเอารองเท้าบาส ผลสุดท้ายก็สมใจอยากนะครับ ครับก็คง มีแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการทดสอบบันทึกเสียงไปพร้อมๆกับการใช้เอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะครับ
ครับก็เป็นการทดสอบไอเดียผสมผสานอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ใช้วิธีการอัดเสียงเปล่าๆ แต่ตอนนี้จะให้มีภาพปรากฏอยู่ในคลิปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบไอเดียแล้วก็ลองลูกเล่นใหม่ๆแปลกๆนะครับ